จำรหัสผ่าน Facebook ไม่ได้ ลืมรหัสผ่าน ต้องการกู้คืนรหัสผ่านแบบเร่งด่วนทำยังไง พร้อมทั้งวิธีเช็คในการตั้งค่ารหัสผ่านนะครับว่าเราจะเข้าไปตั้งค่าตรงไหน ไม่มีแอป Facebook ก็รู้รหัสผ่านได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook นะครับหลายๆคนน่าจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับคือเรื่องของการลืมรหัสผ่าน Facebook หรือว่าเรานะครับไม่ได้ทำการโน้ตในมือถือเรานั่นเองเนาะบางทีนะครับเวลาที่เราลืมเนี่ยเราอาจจะใส่รหัสผ่านผิด 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้ว Facebook นะครับโดนล็อกทันที แต่วิธีการนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกู้คืนรหัสผ่านได้ สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับต่อให้ไม่มีแอป Facebook ก็สามารถรู้ได้ครับทำยังไงทำแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ลืมรหัสผ่าน Facebook ทำยังไงดีนะครับวันนี้มีวิธีแก้ไขง่ายๆมาฝากกันครับ ตอนนี้เนี่ย Facebook นะครับจะชอบล่มบ่อยมากนะซึ่ง Facebook IG นะครับเพิ่งล่มไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับแต่วันนี้เนี่ยในกรณีที่คนลืมรหัสผ่านแล้วไม่สามารถเข้าไปได้นะครับจะแก้ไขยังไงดีเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยในกรณีที่เรานะครับสมมุติว่านี่เป็น Facebook ใช่ไหมแล้วก็เรานะครับโดนรีเซ็ตรหัสผ่านหรือว่าลืมรหัสผ่านนะครับก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือ Facebook ปกตินะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ต่างๆ ได้ แต่วิธีแก้ก็คือให้มาที่นี่ครับคำว่า Gmail นะครับกดไปเลย นี่นะครับคือ Gmail ของเรานะครับ นี่คือหน้า Gmail แล้วก็ไปที่วงกลมข้างบนครับ ตรงนี้เลยจะเป็นโปรไฟล์นะครับ กดไปแล้วก็ ไปที่คำว่า จัดการบัญชี Google นะครับ รอสักครู่ครับ แล้วก็ไปที่คำว่า ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไปที่รูปกุญแจนะครับ ตรงนี้ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ ให้กดตรงนี้เลยจัดการรหัสผ่าน รอสักครู่ครับ แล้วก็เขาก็จะเห็นคำว่าค้นหารหัสผ่าน 10 รายการ นี่คือรหัสผ่านของเราทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter TikTok ต่างๆ ก็จะมีในนี้หมดเลย ซึ่งเรานะครับสามารถทำการกดตรงนี้ครับ ที่ Facebook ในกรณีที่เราลืม Facebook นะครับ กดไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ อันนี้ mface ID ไว้นะครับ แล้วก็กดที่สัญลักษณ์ลูกตาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นรหัสผ่านของเรา เห็นไหมครับ เราสามารถทำการ Copy ได้ทั้งอีเมล Gmail รหัสผ่านได้ แล้วก็นำไปวางใน Facebook นะครับ ก็จะทำให้ Facebook เราเนี่ยกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เหมือนเดิมครับ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ เห็นไหมครับว่าการกู้คืนรหัสผ่าน Facebook ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการกู้คืนได้ตามที่เอ็มบอกนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Gmail นะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลย จะทำให้เรานะครับสามารถรู้รหัสผ่านทุกอย่างได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter Gmail อีเมลต่างๆนะครับก็สามารถรู้ได้เลย และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 ออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ และร้านนี้ทำโดยเจ้าของกระบอกโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจ Buffalo สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ และตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับ จะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ การหาเงินแสนแรกล้านแรก เพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ